สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เฮามีภารกิจไปล้างห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำตามวัดนะ วันหยุด วันหยุดไปทำภารกิจล้างห้องน้ำ ประมาณสามวัด สิไปฮอดวัดหงส์ทองพุ้นเด้ วัดหงส์ทองก็งาม สิไปฮอดพุ้น ขากลับก็จั่งสิล้างอีกสองห้อง เริ่มไปที่วัดแรกเลยเนาะ เตรียมสิ่งเตรียมของ แต่ว่านี่น่าจะเป็นวัดอยู่ดอกอนาคต เบิ่งทรงแล้ว เพิ่นกำลัง เหมือนกำลังตั้งใหม่อะ เหมือนแบบสิเฮ็ดเหมือนวัดอนาคต ก็เลยมาแวะวัดนี้ ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าห้องน้ำอยู่หม่องใดหั้นนะ สิพากันไปล้าง มาฮอดวัดหงส์ทอง วัดหงส์ทองก็งาม มาไหว้พระ แวะไหว้พระวัดหงส์ทอง แล้วก็ขากลับก็สิล้างอีกสองห้อง คนหลายค่ะ คนมาหลายหลาย นี่ว่าเริ่มเย็นๆ แล้ว อากาศเริ่มเย็น 3-4 โมงคนก็เป็นสีห้วยอยู่ แต่ว่าก็ยังหลาย อันนี้สกายวอล์กเลยนี่ บ่ได้ขึ้นไป ย้านมันค่ำก่อนหั้นนะ บรรยากาศดีคัก โอ้ น้ำมันแห้ง อันนี้หอ สูงคัก สูงคักสูงแน่